ปุ๋ยน้ำใบโกให้ไทยได้ยืนยาว เกษตรแบบเรายิ้มหวานผลผลิตดีเป็นเรื่องราว ทุเรียนงามข้าวออกรวงทั้งผักสดใสผลละดีมีคุณภาพยิ้มรับเป็นภาคภูมิใจไปโกปูน้ำดี เศรษฐกิจยิ้มสดใส
นิยายรักและอาชญากรรมระทึกขวัญ เรื่อง เงาแห่งเซินด่อง บทที่2 เงาแห่งความมืด อันนาเงยหน้าขึ้นมองเพดานถ้ำที่สูงจนดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแสงไฟจากหมวกคาดศีรษะสะท้อนหินงอกหินย้อยเป็นประกายวาววับเสียงน้ำหยดจากเพดานถ้ำกระทบพื้นดังก้องไปทั่วความเงียบที่ตามมาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง เธอหันไปมองเลไกด์หนุ่มที่เดินนำอยู่ข้างหน้าสีหน้าของเขายังดูสงบนิ่งแต่เธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในอากาศ เลคุณได้ยินเสียงอะไรไหม อันนาถามพลางกอดกล้องถ่ายรูปไว้แน่น เลหยุดเดินก่อนจะหันมามองเธอสายตาของเขาแฝงความกังวลเล็กน้อย เสียงอะไร เหมือนมีคนเดินตามเรา เธอตอบเสียงเบา เลมองรอบๆพลางใช้ไฟฉายส่องไปยังเงามืดที่แผ่ปกคลุมตามผนังถ้ำ ที่นี่ไม่มีใครอื่นหรอกนอกจากพวกเรา เขาพูดแต่เสียงนั้นเหมือนพูดปลอบตัวเองมากกว่า อันนายังคงรู้สึกไม่สบายใจเธอหันกลับไปมองทางที่พวกเขาเดินผ่านมาและนั่นเองที่เธอเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหววูบวาบอยู่ลึกเข้าไปในความมืด เล ฉันเห็นบางอย่าง ตำนานที่เป็นจริง เลพาเธอไปนั่งพักในจุดที่ปลอดภัยเขาจุดไฟฉายดวงเล็กขึ้นและเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยคิดจะบอกใคร ในถ้ำนี้มีเรื่องเล่าคนในหมู่บ้านบอกว่ามี เงา ที่อาศัยอยู่ในเซินดอง เงา คุณหมายถึงอะไร อันนาถามด้วยความสงสัย มันไม่ใช่ผี เลพูดเสียงเบา แต่เป็นคนกลุ่มคนที่ใช้ถ้ำนี้เป็นที่ซ่อนตัวมาหลายปี ซ่อนตัวจากอะไร จากกฎหมาย เขากระซิบน้ำเสียงของเขาดูเคร่งขรึม พวกเขาคือกลุ่มลักลอบขนยาเสพติดใช้ถ้ำเป็นเส้นทางลับเพื่อส่งของผิดกฎหมายไปยังประเทศอื่น อันนาตัวแข็งทื่อเรื่องราวที่เขาเล่าดูไม่น่าเชื่อแต่สายตาจริงจังของเขาทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธได้ คำเตือนที่สายเกินไป ก่อนที่เลจะพูดอะไรเพิ่มเติมเสียงฝีเท้าดังมาจากทางเดินด้านหลังอันนากับเลมองหน้ากันอย่างตกใจ ปิดไฟฉายเล็กกระซิบเสียงเครียด ทั้งสองปิดไฟฉายและพยายามหลบเข้าไปในมุมแคบของถ้ำเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาพร้อมกับเสียงพูดคุยที่แปลกประหลาดอันนาพยายามฟังแต่ไม่เข้าใจภาษานั้น เธอหยิบกล้องขึ้นมาแอบถ่ายภาพเสียงชัตเตอร์ดังเบาๆแต่ก้องไปทั่วถ้ำเลรีบคว้ามือเธอไว้ คุณทำอะไร ฉันต้องการหลักฐานเธอตอบเสียงกระซิบ เงาร่างสองร่างเดินผ่านหน้าไปพวกเขาถือไฟฉายและมีบางสิ่งคล้ายปืนพาดอยู่บนไหล่อันนากลั้นหายใจขณะที่เลจ้องมองชายทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นตัว พวกมันไม่ใช่แค่คนลักลอบ เลกระซิบพวกมันอาจเป็นมากกว่านั้น การตัดสินใจ เมื่อชายทั้งสองเดินผ่านไปเลดึงอันนาขึ้นและพาเธอเดินกลับทางเดิมแต่เสียงพูดคุยที่อยู่ห่างออกไปทำให้พวกเขาต้องหยุดอีกครั้ง เราต้องหาทางหนี เลพูดเสียงหนัก แต่ไม่ใช่ทางนี้ทางเดินนี้อาจมีพวกมันอยู่มากกว่านี้ แล้วเราจะไปทางไหน เลชี้ไปยังทางเดินแคบๆที่นำไปสู่ส่วนลึกของถ้ำ ทางนั้นยังไม่มีใครสำรวจแต่มันอาจเป็นทางเดียวที่เราจะรอด อันนามองเขาอย่างตกใจ คุณแน่ใจเหรอ ไม่ เลยิ้มบางๆ แต่ผมจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่ลำพัง อันนากัดฟันพยักหน้าอย่างเชื่อมั่นทั้งสองตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในส่วนที่มืดมิดที่สุดของเซินด่องหวังว่าเงาแห่งความมืดที่ตามหลังมาจะไม่กลืนกินพวกเขาไปเสียก่อน บทนี้เน้นความกดดันและความลึกลับพร้อมปูทางไปสู่การเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่ในบทต่อไปช่วยกดไลค์แชร์ติดตามให้ด้วยนะคะ